สวัสดีค่ะ พี่ตุ๋ยนวลปรางตีชิดนะคะ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบสอง แล้วค่ะ ปัญหาที่มีเป็นปัญหาปกติของวัยอายุ ห้าสิบ ขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องความทรงจำจำไม่ค่อยได้ เกี่ยวกับเรื่องข้อต่อปวดเอวปวดหลังแล้วก็คุณหมอบอกว่าห้ามล้มเด็ดขาด เพราะตอนนี้มวลกระดูกของคุณนวลปรางเนี่ยเปราะบางมาก เพราะฉะนั้นล้มไม่ได้ ก็เผอิญไปเจอเพื่อน เพื่อนก็แนะนำบอกว่าโอ๊ยอันนี้เป็นปัญหาแก้ได้ เขาบอกเขาต้องทานตัวนี้แคลโคป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ตุ๋ยก็เริ่มทานก็เลยได้รู้จักกับดอกเตอร์กิ่งดอกเตอร์กิ่งเนี่ยเป็นผู้คิดค้นสูตรต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็กิ่งนะคะเภสัชกรหญิงดรพรวดีค่ะหรือดรกิ่งนะคะเป็น director หรือผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนานะคะตัวผลิตภัณฑ์นะคะเราวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวแคลโคปานะคะภายใต้ระดับวิจัยแล้วก็โรงงานมาตรฐานสากลค่ะเซนไบโอเทคค่ะซึ่งในตัวสูตรตำรับนี้นะคะอย่างที่ได้บอกไปเลยนะคะว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับพวกข้อเข่ากระดูกมากๆเพราะว่าเรามีสารสกัดตัวของแคลเซียม amino acid chelate ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแคลเซียมรูปแบบใหม่ค่ะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้ดีนะคะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตัวนี้นะคะโดดเด่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวยุคนี้ค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารไม่ถึงเนาะขาดแคลเซียมปัญหาเวลาสูงวัยเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางตัวแคลเซียมตัวนี้ค่ะช่วยได้ดีมากเลยเรื่องของข้อเข่าข้อต่อนะคะช่วยเสริมสร้างเนื้อมวลกระดูกต่างๆแล้วก็ยังมีสารสกัดตัวของเบต้ากลูแคนจากยีสต์ด้วยนะคะตัวนี้ค่ะมีงานวิจัยพบว่าช่วยเรื่องของพวกการอักเสบของข้อต่ออาการปวดต่างๆก็ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนที่ข้อต่อข้อเข่าด้วยค่ะ
ใช่ แล้วทีนี้เรื่องความหวานที่ทานเข้าไปเนี่ยพี่ตุ๋ยเป็นกังวลมากเลย เพราะว่าความหวานเนี่ยมาจากอะไรคะเป็นเบาหวานนี่ทานได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ทานได้เลยค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรูปแบบชงดื่มค่ะเพราะฉะนั้นรสชาติอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อร่อยมากนะคะทานง่าย
ใช่ค่ะ แล้วก็ความหวานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าเป็นตัวสารให้ความหวานนะคะที่ไม่ใช่น้ำตาลนะคะเป็นตัวซูคราโรสค่ะซึ่งมีความปลอดภัยเป็นเกรดการแพทย์นะคะที่ใช้กันอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาน้ำตาลสูงเป็นเบาหวานสามารถทานได้เลยไม่ต้องกังวลใช่แล้วก็สูตรตำรับเนี่ยปลอดภัยนะคะผ่านมาตรฐานอย.ฮาลาลแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะรางวัล
ทานได้ใช่ไหมคะ ได้
Best Product of the Year ปีนี้เลยค่ะ สองพันยี่สิบ ค่ะเดี๋ยวกิ่งชงให้ดูนะคะตัวนี้ก็เป็นรูปแบบชงดื่มนะทานง่ายมาก
ใช่พี่ตุ๋ยทานแล้ว
รสชาติหอมอร่อย
ใช่ปกติเนี่ยพี่ตุ๋ยจะไม่ทานอะไรที่เป็นเป็นน้ำนะเพราะมีความรู้สึกว่ากลัวกลัวกลิ่นกลัวกลัวอะไรที่มันเปียกตรงคออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้เนี่ยนะชงง่ายๆมากเขย่าเหมือนทาน
อืมค่ะ กลัวเหม็น ค่ะ อ่าละลายง่ายใช่
ละลายง่ายแล้วก็ใสแล้วก็ทานเหมือนทานน้ำผลไม้ชื่นใจหอมมาก
ตัวนี้
ชื่นใจมากเลยเนี่ยพี่ตุ๋ยชอบมากทานได้เลยไหมเนี่ยทานได้เลยไหมคะโอเคค่ะ
หอมอร่อย ทานได้เลยค่ะ
ใจมากเลยนะคะเนี่ยเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ทานวันละสองซองจริงๆแล้วเนี่ยสองซองแค่สองอาทิตย์เองนะเห็นผลเลยค่ะพวกข้อเข่าพวกกระดูกอะไรเนี่ยดีขึ้นคือคือรู้สึกเลยว่าไม่คือเวลาจะลุกนี่ก็โอยโอดโอยใช่ไหมคะทานแค่สองอาทิตย์เห็นผลแล้วนี่พี่จุ๋ยทานได้สามเดือนก็ไปหาหมอหมอเนี่ยเขาจะนัด
ค่ะ ค่ะ อืม
check up สุขภาพตามปกตินะคะพอไปถึงหมอก็บอกเอ๊ะคุณนนท์บางไปทำอะไรมาเนี่ยมวลกระดูกเนี่ยหนาขึ้นกลับมาเป็นเด็กอีกอ่ะอันนี้สำคัญมากนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนวัยนี้ต้องทานเลยค่ะ
ค่ะใช่เลยค่ะสำหรับผลลัพธ์นี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าในสูตรนี้เรามีทั้งแคลเซียม amino acid chelate แล้วก็สารสกัดเบต้ากลูแคนจากยีสต์ก็เลยจะเห็นผลเรื่องของการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกข้อต่อต่างๆนะคะก็เลยเห็นผลลัพธ์ได้ดีแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ยังมีสารสกัดตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสมองด้วยนะคะ
โอ้สมองนี่สำคัญมากนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยพี่ตุ๋ยเป็นคนที่ลืมมากเลยแว่นใส่อยู่บนนี้ก็หาไม่เจอเดินตามหาเอกสารอะไรอยู่ตรงไหนพี่ตุ๋ยจะต้องจดบางทีวางไว้ตรงนี้กลับไปอีกทีไปอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่ทานแคลโคป้า
อืม <laughs> ค่ะ แคลโคป้าค่ะ
แคลโคป้าเข้าไปเนี่ยนะคะความจำดีขึ้นคือจากนึกอะไรไม่ออกสมมติเดินไปเงี้ยรู้จักนี่อ๋อเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์กิ่งนี่เห็นไหมแม่นเห็นไหมจำแม่นมากเมื่อก่อนต้องนึกก่อนแล้วนึกไม่ออกแล้วโกรธตัวเองว่าอะไรอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อีกใช่ไหมคะ ค่ะ
ช่วยได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากตัวของที่โดดเด่นเลยนะคะก็คือตัวของบาโคป้าค่ะหรือว่าพรมมีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือข้าวโอ๊ตป่าค่ะสองตัวนี้เป็นสารสกัดที่โดดเด่นนะคะมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยเรื่องของเกี่ยวกับความจำสมองนะคะแล้วก็การจดจำเรียนรู้แล้วก็ระบบประสาทได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นคนทานเนี่ยก็จะชอบผลลัพธ์นี้มากในเรื่องของความจำแล้วก็การเรียนรู้รวมถึงระบบประสาทที่ดีขึ้น
จิตใจ ใช่แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยพี่ตุ๋ยเนี่ยทานเป็นหลักเลยนะวิตามินเนี่ยเพราะลูกชายจะต้องซื้อมาให้ทานมามีต้องทานตัวนี้แคลเซียมตัวนี้
ค่ะ อืม
fish oil ตัวนี้เอ่อเกี่ยวกับข้อเข่านะตัวนี้เกี่ยวโอ้โหหลายตัวมากแบบตื่นเช้ามาต้องเรียงไว้นะคะแล้วก็ต้องแบบเหนื่อย
หลายตัว หลายตัวมาก เหนื่อย
แล้วก็ทานยาก
ค่ะ
อันนี้ซองเดียวจบ
ใช่เลยค่ะตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเราวิจัยพัฒนากันมาเกือบปีเลยนะคะกว่าจะได้เป็นสูตรที่ลงตัวทั้งในเรื่องของสรรพคุณนะคะการดูแลที่ครบถ้วนไม่ว่าใช่แค่เรื่องของสมองข้อเข่านะคะในเรื่องของดวงตาด้วยบำรุงสายตานะคะแล้วก็ยังช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยเรียกว่าในหนึ่งซองค่ะดูแลได้ครบถ้วน
นะคะ เหมาะสำหรับวัยที่ห้าสิบอัพแต่จริงๆแล้วสี่สิบก็ลดทานได้ก่อนก็ได้นะไม่จำเป็น่ที่จะต้องรอให้เรามีปัญหาก่อนแล้วค่อยทานจะช้าแต่ว่าเออถ้าเราเมนเทนไปเรื่อยๆสมมุติว่าสามสิบกว่าก็เริ่มทานได้นี่คุณยายชอบมากคุณแม่อายุเจ็ดสิบสามเมื่อเช้าคุณแม่ยังชมอยู่เลยแม่แม่บอกว่าเออยาเนี่ยไม่ใช่ยานะแม่ก็บอกแม่ไม่ใช่ยานะเป็นอาหารซึ่งมันจะอะไรที่แม่ขาดเนี่ยจะเติมให้หมดเลยยายบอกตอนเช้าเข้าห้องน้ำสบายท้องแฟบเหมือนกับมันล้างเอามาดีท็อกออกหมดเลยอย่างเงี้ยยายชมอะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ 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 ค่ะก็ตัวของแคลโคป้านะคะอย่างที่ได้คุยกันเลยนะคะจะเห็นได้ว่าเราวิจัยพัฒนากันมา เพื่อดูแลสุขภาพในหลายเรื่องมากทั้งสมองสายตาระบบภูมิคุ้มกัน และก็ระบบกระดูกนะคะ แล้วความปลอดภัยในก็การันตีนะคะ ในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยด้วยมาตรฐานระดับสากลนะคะ แล้วก็ผ่านองค์การอาหารและยาการรับรองเรียบร้อยทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อร่อยด้วยค่ะ